สาม
อ่า พระเจ้า
พระเจ้า พระเจ้า
ลูกขอ
ลูกขอ
ต้อนรับ
ต้อนรับ
พระองค์
พระองค์
เข้ามาในใจ
เข้ามาในใจ
ขอเชิญพระองค์
ขอเชิญพระองค์
ครอบครอง
ครอบครอง
ความคิด
ความคิด
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ
ลูกด้วย
ลูกด้วย
ขอให้ลูกได้รับ
ขอให้ลูกได้รับ
ความรอด
ความรอด
เข้าสู่สวรรค์
เข้าสู่สวรรค์
ขอบคุณพระองค์
ขอบคุณพระองค์
ที่พระองค์อภัยบาป
ที่พระองค์อภัยบาป
ให้ลูกแล้ว
ให้ลูกแล้ว
อธิษฐาน ในนาม
อธิษฐาน ในนาม
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
อาเมน
อาเมน
คุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
อืม แล้วก็พระเจ้าขอพระองค์อวยพรหลังกับตองด้วยเถิดพระองค์ที่เขามาเป็นลูกของพระองค์ในวันนี้พระองค์ ขอให้เขาได้รับสันติสุขและความรักความชื่นชมในพระเจ้า ของเขาด้วยเถิดพระองค์ช่วยเขาด้วยเถิดพระองค์ วันนี้ที่เขามาเล่นสนามเด็กเล่น เขาก็อยากจะมาต้อนรับด้วยใจเขาใช่ไหมลูก อยากอยากอยากต้อนรับพระเยซูใช่ไหมคะ
The Bluetooth device is connected successfully.
ใช่ไหมลูก อืม ใช่ ขอบคุณพระเจ้าคุณพระเยซูคริสต์นะลูกนะขอบคุณพระเยซูคริสต์ค่ะขอบคุณพระเยซูคริสต์อืม